ครับผม วันนี้ มาพ้อกับโตรถด่วนอีกเช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับเจ้าซานี่ครับ กับงานโกยคะคอยขันสะ ซานี่ เอส วาย หนึ่งห้าสี่ครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นงานโกยคันสะครับ มีอาการติดโหลดนะครับนี่ ฟังเสียง กับเจ้าซานี่ อยู่กับ ทีมงานโชคถาวรนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศแรงๆครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายเลยครับผม ยามแลงครับ ยามแลง <coughs> ทางผมก็แล่นดินครับ กับงานขุดร่องหนองสางเอสาใหญ่ครับ <coughs> มาพามาเบิง เจ้าซานี่ครับ โกยดินไปเรื่อยๆครับ ครับ เป็นเวลา สี่ห้าโมงนะครับ โดยประมาณนะครับผม รถเพิ่นมีอยู่สี่คันนะครับ เดี๋ยวนี้มีซานี่คันเดียวครับ หลงฝูง หลงฝูงครับ มีติดโหลดนิดๆนะครับ เจ้าซานี่ โกยอย่างเดียวครับ <laughs> ทางเพิ่นก็แล่นโอ้ครับฝน <coughs> เขาก็เซาครับ เพิ่นก็เราก็ติงเบิ่งบ่ายนี่ครับ ติงเฮ็ดงาน แล่นดินก็ยากแหน่ล่ะครับ มายามฝนเนาะ หนองสาประมาณสิบไร่ โดยประมาณนะครับ <coughs> ครับ จอดอยู่พู้น มันอาจจะย้อนแสงนะครับท่าทาง อาการเป็นหยังครับ บ่รู้คือกันครับ ไม่ไม่ฟืดฟาดเลยนี่ เจ้าซานี่นี่ เมื่อกี้อาจ จะรวมๆแหน่นะครับนะ <coughs> ใส่ไว้ก่อนครับ ทำงานได้ครับส่ำนี้บ่มีปัญหา <laughs> โกยถ้อยคันครับ น่าจะเป็นเพิ่นก็สิดึงมาอีกเป็นพักหนึ่งมั้งครับ ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจคือกันครับ ครับชมการเฮ็ดงานของซานีไปเรื่อยครับผม เพราะว่าสิไปทางทางพู้นก็บ่ได้ครับ มันจื้นย่างไปบ่ได้ <laughs> จักแบบใด ครับ โกยไปเรื่อยครับ ยับคันสระนะครับ ดินก็เหนียวครับ ขุดลอกหนองนี่ทำใจครับ ดินเหนียว ติดตีนอย่างเดียวครับ ติดตีนหลายครับ รถก็แล่นบ่ได้นะครับ มัน มื่นครับ มันบ่ได้หล่ม มันมื่น กับบรรยากาศตอนแลงนะครับ อือ โจม เจ้าซานีอะ โจมดินนะครับ ดินก็ติดมือแหน่เนาะครับเนาะ เอ้ย ขอร้องชีวิต <laughs> เจ้าซานี ผมก็สิอาจเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดครับ แต่ก็พอฟังแหน่เด้อ เพราะว่าฮึ เพิ่งหัดเฮ็ดคลิปนะ <laughs> ช่องน้องใหม่ครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อ เบิ่งครับ เบิ่งการทำงานไปเรื่อยครับ การทำงานของซานีนะครับ ว่าสิจวดจ๊าดฟาดบึ้มส่ำใดครับ ราคาซานีนี่เป็นรถที่ความเร็วก็พอใช้ได้ครับ บ่ บ่แพ้ค่ายใดนะครับ <coughs> ท่านโชเฟอร์เพิ่นจะใจเย็นนะครับเนาะ เพิ่นบ่ฟ้าวครับ เพิ่นไปเรื่อยเรื่อย โชคถาวร ทางพู้นแหล้ว โอ้ เพิ่นก็แล่นดินเป็นตาม่วนเนาะครับเนาะ ดูการ โกยไปเรื่อยเรื่อยครับ อันแต่กี้เพิ่นใช้รถครับแล่น มัน มันแล่นบ่ได้ <laughs> ฝนตกเนาะ <coughs> เบิ่งครับเบิ่ง การเพิ่นโกยไป โกยไปเรื่อยๆครับ มัน มันย้อนแสงก็ขออภัยนะครับ หน้างานอยู่ที่บ้านนาตาล อำเภอโคกจาน ตำบลโคกจาน อำเภอตระการพืชผลนะครับ หน้างานตัวนี้ อ่า ขุดลอกหนองนะครับ ประมาณสิบไร่โดยประมาณนะครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะ <laughs> เสี่ยเพิ่นว่าคาดการณ์จะปีใหม่ครับ ให้มันแล้วเพิ่นว่า แล้วสิปีใหม่เลยครับ ชมการโกยดินไปยาวยาวครับ ผมก็สิจักสิเว้าหยังเนาะสู่ฟังเนาะ ผมก็บ่จักคือกันนะสเปกมัน นะครับ อาจจะเป็นคลิปแรกครับ ที่ผมมาถ่ายซานีนะ ในช่องของผม ผมก็อาจจะเฮ็ดบ่มีค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เฮ็ดงาน บ่มีเวลาถ่ายคลิปครับ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งรถแมคโครซะก่อนครับ เบิ่งคูแนวแล้วครับ เจ้าซานีนี่คนก็ใช้เยอะนะครับ มาตีตลาดเมืองไทย ยอดขายอันดับหนึ่งแล้วครับ ณ ตอนนี้ครับ เป็นรุ่นที่ราคาก็บ่แรงจับต้องได้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าอะครับ ผมก็ไม่แน่ใจคือกัน ซานี จั่งใดน้อครับ เพิ่นก็มาจากหนองช้างคือกันครับ หนองช้างใหญ่ ขึ้นมาขุดลอกหนอง เป็นการทำงานไปเรื่อยครับ ไอ้หนุ่มตี๋เขาว่า <coughs> แม่นบ่ครับ ตี๋อีหลีบ่ ไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร <laughs> เพิ่นว่า มันโกยอาจจะเป็นหนทางนะครับตัวนี้ การทำงานไปเรื่อยๆครับ ทางพุ่นจอดสองนะครับเฮ็ดงานหนึ่ง ชมไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เสียงเครื่องนี่เงียบมากครับ เจ้าซานี รุ่นนี้เครื่องกระหึ่มมากนะครับ <coughs> ขอเพียงจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกดหัวสิไคร้ขานำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ